สวัสดีครับทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Bird Today วันนี้มาใน playlist ของ BT ไม้ประดับนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสได้สั่ง บอนสีอีกแล้วหนึ่งต้นนะครับ ชื่อว่ากุมภกรรณนะครับ สั่งมาจาก Facebook คุณอุออกัสนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับอุออกัสนะครับ นะครับแพ็คมาอย่างดีนะครับดูนะครับ แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาคัตเตอร์มา ไม้บรรทัดกรีดเลย ขยับมาดูใกล้ ข้างในครับ สวยงามมากนะครับ ลองส่องเห็นไหมครับ กุมภกรรณนะครับ ต้นกุมภกรรณ แล้วเรามาแกะดูนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นซีรีส์แรกของกุมภกรรณนะครับ ก็ผมก็จะ คลิปแรกก็จะเป็นการแกะน้องเฉยๆนะครับ แล้วก็จะดูพัฒนาน้องไปเรื่อยๆนะครับ พัฒนาการน้องไปเรื่อยๆว่า น้องจะเป็นยังไงต่อไปนะครับแกะไปเรื่อยๆนะครับ ต้องขอชื่นชมนะครับ แม่ค้าของเรานะครับ คุณอูออกัสนะครับ ที่ อะไรนะครับแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับแพ็คมาอย่างดีเลย ว้าว นี่ครับ กุมภกรรณนะครับ เป็นบอนที่อยู่ในตับรามเกียรติ์นะครับ ซึ่ง สวยนะครับ สวยมากๆเลยเนาะสวยแต่เด็กเลยครับ ดูจากใบก็รู้นะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับ อันนี้ยังไม่กัดสีเต็มที่นะครับ อันนี้ก็เริ่มกัดสีแล้ว นะครับ นี้จะเป็นซีรีส์แรกของกุมภกรรณนะครับ เราก็จะมาดูพัฒนาน้องไปเรื่อยๆนะครับ ว่าพัฒนาการน้องเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ยังไม่สวัสดีทีครับ ก็ขอพูดก่อนนะครับ ผมช่วงนี้ฤดูหนาวนะครับ ช่วงนี้ฤดูหนาว ผมก็จะเอาน้องเนี่ยเข้าตู้อบนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้น้องเนี่ย คายน้ำมากเกินไปเพราะอากาศมันแห้งนะครับ เพราะว่าบอนชอบความชื้น ดังนั้นเราก็ต้องเข้าตู้อบไว้นะครับ จะทำแบบอบแบบถุงก็ได้ หรือจะทำใครมีตู้อบก็เอาเข้าตู้อบก็ได้ ส่วนผมเนี่ยมีตู้อบนะครับ ผมก็เลยจะเอาน้องเข้าตู้อบเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ จบซีรีส์แรกของกุมภกรรณแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ